จังหวัดทางภาคใต้ตอนนี้เตรียมรับมือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นลมแรงนะคะส่วนเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานค่ะมีลมกระโชกแรงพัดหลายพื้นที่มีเหตุการณ์ร่มลากจูงตกทะเลนักท่องเที่ยวกับผู้บังคับร่มบาดเจ็บค่ะ เหตุการณ์นี้มีผู้บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะเกิดขึ้นที่อ่าวกะตะตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตเป็นช่วงเวลาที่ร่มพาราเซลลิงที่ให้บริการนักท่องเที่ยวร่วงหล่นกลางทะเลอ่าวกะตะเมื่อวานจากเหตุลมกระโชกและเกิดการเปลี่ยนทิศของลมร่มที่ให้บริการนักท่องเที่ยวแกว่งแล้วก็ค่อยๆลดตัวลงต่ำ ผู้ที่บังคับร่มตกลงมาก่อนที่ร่มจะลอยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตกลงบนผิวน้ำทะเลลอยอยู่เหนือผิวน้ำค่ะ ในช่วงเวลาเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดประจำหาดรีบออกเรือช่วยเหลือแล้วก็สามารถนำนักท่องเที่ยวกับผู้ที่บังคับร่มกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
โอ้ยตายแล้วเวียง
นักท่องเที่ยวมีอาการแน่นหน้าอกนะคะส่วนผู้บังคับร่มนั้นมีบาดแผลเล็กน้อยบริเวณใบหน้าทั้งคู่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วและอยู่ในความดูแลของแพทย์
โอ้ my god.
นอกจากเหตุการณ์นี้แล้วก็ยังมีลมกระโชกแรงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอีกหลายจุดในในเขตเมืองเนี่ยแรงลมพัดแผงสังกะสีกั้นพื้นที่ปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุลหลุดกระจัดกระจายเต็นท์จำหน่ายสินค้าอาหารเจบริเวณถนนภูเก็ตเสียหายกิ่งไม้หักโค่นหลายพื้นที่แต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ส่วนที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแผ่นอลูมิเนียมบริเวณหน้าอาคารศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและศูนย์หัวใจซึ่งเป็นอาคารสูงเจ็ดชั้นหล่นลงมาไม่มีผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบความมั่นคงของโครงสร้างป้องกันเหตุซ้ำ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้รายงานว่าภาคใต้เริ่มเปลี่ยนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกที่กำลังเข้าสู่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนลมพัดแรงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีคำเตือนให้หลีกเลี่ยงการออกเรือ สำหรับภาคใต้จะมีอิทธิพลจากลมมรสุมสองชนิดนะคะก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมพัดพาฝนจากมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ภาคใต้และทุกๆปีของภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงฤดูมรสุมก็จะมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงตลอดเวลาสามเดือนส่งผลให้เรือประมงต้องกลับเข้าฝั่งขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำขึ้นท่าแล้วนำเรือจอดไว้ที่ท่าจอดเรือรอดูสภาพอากาศและคลื่นลมก่อนนำเรือออกทำประมงหากคลื่นยังมีความรุนแรงและฝนตกก็จะไม่เสี่ยงนำเรือออกไปเพราะเกรงว่าคลื่นลมแรงจะทำให้เรือจมค่ะ